เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับนี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับเจอกันทุกวันช่วงเย็นๆหกโมงเย็นกว่าๆเป็นต้นไปนะครับกับพวกเราทีมงานของ PostToday นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจหลายๆเรื่องด้วยกันนอกจากเรื่องโควิดที่เราคุยกันทุกวันแล้วเนี่ย
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
มันเราก็จะยังมีเรื่องที่เราต้องอัปเดตที่คุณเกลี้ยงจะต้องมาพูดมาบอกกับแฟนเพจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่า
ใช่ครับ แจกเงิน
เรื่องการแจกเงินของรัฐบาลที่ที่แจกเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นเอง
ว่าครับผม ใช่ครับวันนี้จะมีทั้งส่วนของมาตราสามสิบสาม
ครับ
ครับผมซึ่ง
มาตราสามสิบสามคืออย่างอย่างผมอย่างคุณเกลี้ยงหรือว่า
ผู้อยู่ในบัตร
อย่างคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนี่แหละ
ใช่ครับแล้วก็มีความคืบหน้าของโครงการเราชนะ
นะฮะ ครับ
นะครับในรอบเก็บตก
อืม
ครับผม
ก็จะมีความชัดเจนว่าจะต้องทำอย่างไรลงทะเบียนอย่างไรใช่ไหมฮะ
อ่ะครับผมอาจอาจจะมีบ้าง
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมาให้คุณเกลี้ยงได้อ่าพูดถึงรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องใหญ่ตรงนั้นน่ะอย่างอย่างที่เราตั้งหัวไว้นี้คุณเกลี้ยง
ครับผม ครับผม ครับผม
ดีเดย์ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ฮะ
ดีเดย์ประมาณว่าเหมือนกับแจกแน่เงินนะแต่ถึงช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์ใช่ไหม
ใช่ครับอ่านี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเรื่องมาตราสามสามนะครับว่าแจก
อืม ครับ
แล้วก็แต่ว่ากว่าจะได้เงินเดือนมีนานู่นน่ะ
อ่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวรายละเอียด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรถึงเราต้องบอกว่าช้าแต่ชัวร์ไงแต่พันแรกเนี่ย
ครับผม
แจกแน่ๆคือยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบสองครับ
โอ้โหยี่สิบสองเดือนไหนเดี๋ยวรอบอกนะ
ครับ
<laughs> อาจจะ
เดือนนี้เดือนหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยว
<laughs> แต่ไม่ใช่เดือนนี้แน่นอนอ้าวไม่เผลอบอกไปซะแล้วนะครับเอาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในรายละเอียดนะครับ
เออไม่ได้ ครับผม ครับ
ก่อนอื่นเรามา เรื่องโควิดกันก่อนนะครับวันนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดของ
ครับผม
บ้านเราก็ยังอยู่ใน ตัวเลขที่ยังสูงอยู่นะฮะ
ครับผม
ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
ใช่ครับ
คือยอดที่ติดเชื้อใหม่นะครับที่ทางสบคได้ประกาศไว้นะครับคือตัวเลขอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ครับ
ราย
ครับ
แล้วก็ มีผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ห้าพันสามร้อยหนึ่ง รายนะ
ครับ
แต่ว่า ผู้ป่วยที่รักษาหาย แล้วกลับบ้านได้เนี่ยมีเพิ่มอีกเก้าร้อยห้าสิบหกนะครับยอดสะสมที่ว่ารักษาหายแล้วกลับบ้านได้เนี่ยตัวเลข หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก ราย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ครับ
เราจะได้เห็นว่าหลายๆจังหวัดเนี่ย ก็มีการเริ่มที่จะคลายล็อกแล้วนะครับคลายล็อกก็เพราะว่าไม่ติดไม่พบผู้ติดเชื้อ
ครับผม ใช่ครับ
อย่างที่จังหวัดระยองเนี่ย
ครับ
ล่าสุดทางผู้ว่าก็ประกาศว่าปลดล็อกเพราะว่าไม่มีผู้ติดเชื้อมา หกเจ็ด วันแล้ว
ครับผม
ปลดหมดเลย
เปิดอะไรได้บ้างครับ
ร้านอาหารคาราโอเกะผับบาร์อาบอบนวดโอ้โห
โอ้โห
เหมือนกับปล่อยผีเลยนะ
ครับผม
<laughs> เขาก็เปิดเลยเขาบอกว่าไม่พบผู้ติดเชื้อมาหลายวัน
โอ้ครับผมนะ
แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจนะ
ครับผม
ในส่วนของ <coughs> บ่อนปลากัดอย่างเงี้ย
ครับผม
สนามชนโค ที่ต้องมีคนไปเชียร์สนามมวยเนี่ยเขายังห้ามอยู่นะ
ครับผม
เพราะจำได้ว่าเป็นเป็น
เอ่อการ
เป็นแหล่งที่แพร่เชื้อ
ใช่ครับ
เพราะพวกนี้ต้องมีเสียงเชียร์ไง
ครับก็เปิดแล้วก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าจะมีคนไปเที่ยวไหม
ครับ
นะครับผมอย่างที่พัทยาเนี่ยก็เปิดมาก่อนหน้านี้ก็ปรากฏว่าก็
อ่า เงียบเหงา
เงียบเหงาครับถนน
<laughs> เขาก็พยายามจะทำแคมเปญเหมือนกันนะแคมเปญที่ว่าทางจังหวัดจะทำออกมาเพื่อเรียกร้องหรือว่ากระตุ้นให้คนไปเที่ยวอ่ะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ผมเชื่อว่ากระตุ้นยังไงคนมันก็กลัวนะคุณเกี้ยงนะ
ใช่ครับคนก็กลัวหนึ่งสองก็คือรัฐบาลก็บอกว่าไม่เอ่อไม่ได้ไม่ได้ล็อกดาวน์ก็คลายล็อกมาเรื่อยๆแต่ก็ขอความร่วมมือว่าอย่าเดินทาง
อืม <laughs> คลายล็อกแต่อย่าเดินทาง
ใช่ผมก็ว่ามัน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 ย้อนแย้งกันคือการคลายเอ่อเอ่อคลายล็อกทุกที่ก็คลายล็อกแต่รัฐบาลก็ขอความร่วมมือว่าอย่าอย่าอย่าเคลื่อนอย่าเคลื่อนอย่าเคลื่อนย้ายตัวเองนะฮะ
ไปในสถานที่อื่น
ใช่ครับ
แล้วที่บอกว่าจะให้ใช้เงินใช้ทองแล้วมันถ้าไม่เคลื่อนย้ายมันจะใช้เงินยังไงอ่ะ
ก็ ใช้ใกล้ๆฮะใช้ใกล้ๆ <laughs> ไม่ให้เดินทางไปใช่ใช้อยู่กับบ้านไม่ให้เดินทางไปต่างจังหวัดครับผมก็เลยท่องเที่ยวก็เลยยังยังแย่อยู่
<laughs> ใช้อยู่กับบ้าน อืม อืม ครับ
ครับผม
การท่องเที่ยวที่หวังว่าจะให้เงินเข้าไปหมุนในระบบเนี่ยก็คงจะลำบากนิดหนึ่งนะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ครับ ลำบากนิดนึงยังลำบากนิดนึง
แต่ก็ถือว่าจะต้องก็ยังต้องช่วยกันน่ะเอาแหละเงินที่รัฐบาลให้มาก็ใช้กันไป
ใช่ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าก็ใช้อย่างที่คุณเกียงบอกใช้อยู่ในบ้าน
ใช่ใกล้เราใกล้ๆ
<laughs> ใช้ ใช้อยู่ใน
เราแวกใกล้ๆ
ละแวกใกล้ๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้มีข่าวดีข่าวหนึ่งเห็นคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาออกมาประกาศเนี่ยว่าต่างชาติเนี่ยยกให้ไทยเป็นเป็น
ครับผม number one
เป็นติดติดอันดับที่ว่าดูแล
โควิด
ควบคุมโควิดได้ดีอ่ะ
ครับผม
คุณอนุทินบอกว่าสถาบัน อ่าโลวีนะครับของออสเตรเลียเนี่ยจัดอันดับให้ไทยอยู่อันดับที่สี่นะ
ครับผม
ในการรับมือการแพร่ระบาดโรคโควิดได้ดีที่สุดในโลก นะฮะก็คือจากทั้งหมดเนี่ยแปดสิบเก้าประเทศ
ครับผม
ไทยอยู่อันดับสี่
โอ้
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
โอ้โห top five นะครับ
อ่า top five เลยนะฮะอยู่อันดับที่สี่นะครับรับมือโควิดได้ดีอันดับหนึ่งก็คือนิวซีแลนด์
ครับผม
ร้อยคะแนนเนี่ยนิวซีแลนด์ได้ เก้าสิบสี่จุดสี่
โอ้โห
นะฮะ
ครับผม
อันดับสองก็คือเวียดนาม เก้าสิบจุดแปด คะแนน
โอ้เวียดนาม
โอ้โหเวียดนามอยู่ใกล้ๆบ้านเราทำไมเขาดีกว่าเราเยอะเลยนะ
<laughs> แหม่ เนี่ยผมก็สงสัยเวียดนามนี่นำเราตลอด
อันดับสอง
ครับ สองครับ
การลงทุนก็เริ่มจะนำเราแล้วนะเพราะว่านักลงทุนเริ่มแห่ไปเวียดนามเยอะไหม
แหม่ คุณสมชายอย่าพูดนั้นเดี๋ยวท่านนายก
<laughs> เอาเอาไม่เป็นไรอันดับสามนี่ก็คืออ่าไต้หวัน
<laughs> ครับผม
ไต้หวันก็คือสี่อ่า แปดสิบหกจุดสี่
ครับผม
นะครับจากร้อยคะแนนเต็มนะส่วนไทยได้ แปดสิบสี่จุดสอง
ครับ
แล้วก็อันดับอันดับที่ห้าก็คือประเทศไซปรัสนะฮะ แปดสิบสามจุดสาม นะครับ
ครับ
ก็เขาก็มีการสำรวจมีการประเมินกันนั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็จาก เก้าสิบแปด ประเทศประเทศไทยอยู่อันดับสี่ในการดูแลควบคุมโควิดได้ดีอ่า
ครับ ครับผม
ก็ขอให้รักษาไว้นะฮะแต่ว่ารักษายังไงถ้ายอดติดเชื้อยังพุ่งสูงพุ่งสูงขึ้นมันก็ไม่ไหวนะ
ใช่ครับก็เรื่องโควิดก็มีประเด็นปลีกย่อยเป็นประเด็นร้อนอีก
ครับ
ประเด็นสองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็เรื่องของตลาดอัมพวา
อืม
นะครับคุณสมชายอย่างที่เมื่อวานเรารายงานกันว่า ทางศบคเนี่ยแถลงว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่
ทางสบคคือจำได้ว่าคนที่แถลงน่ะคือคุณหมอเบิร์ตใช่ไหม
คุณหมอเบิร์ตแถลงว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่มีการติดจำนวนแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบคนนะครับผม
ใช่ นะฮะแล้วก็อืม
ปรากฏว่าช่วงเย็นโอ้โห
ตอนเย็นเมื่อวานเนี่ยจำได้ว่าหลังจากคุณหมอเบิร์ตแถลงไปว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่เป็นแม่ค้าใช่ไหมไป
ใช่ครับใช่
แล้วก็ไปนำเชื้อไปแพร่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ผู้ว่าก็ออกมาแถลงช่วงเย็นๆ
ถูกต้องครับเพราะว่าทางตลาดอัมพวานี่โอ้โหเคืองมาก
โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาโวยวายกันใหญ่เลยนะ
โอ้ โหเคืองมาก
เขาบอกว่าไอ้ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้คนไม่มาเที่ยวตลาดอัมพวาสิ
ใช่ครับใช่ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ ท่องเที่ยวหลักของจังหวัดด้วย
ใช่ครับแล้วก็
มาบอกแบบนี้ <laughs> โอ้โหแม่แม่ค้านี่โวยแหลกเลยนะเมื่อวาน
โวยแหลกโวยแหลกครับเมื่อวานโวยแหลกเลยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นเสาร์อาทิตย์ตรุษจีนด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มีคนจองไปเที่ยวเยอะ
ครับ
แล้วเขาก็เหมือนว่ากำลังจะฟื้นมาปรากฏว่าพอมีเมื่อวานว่าเป็นคลัสเตอร์ใหม่มีคนติดเจ็ดสิบแปดสิบคนนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าก็ยกเลิกกันหมดเลย
คนที่จะไปเที่ยวหรือที่จองไว้จะไปพักก็ต้องยกเลิกแหละเป็นเราก็กลัวนะถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับนะฮะ ใช่ครับแล้วตลาดอัมพวาก็เท่าที่รู้กันก็คือมันจะอ่ามันจะคนมันจะเยอะเสาร์อาทิตย์
ครับ
นะครับ
ใกล้ๆกรุงเทพไง
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ขับรถไปง่ายจับจ่ายซื้อของเสร็จแล้วกลับกรุงเทพหรือใครอาจจะค้างก็มีบรรยากาศในร่องสวนในสวนอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
คนก็เลยอยากไปแต่ว่าพอเจอแบบนี้เข้าโอ้โห
อยากไปปรากฏว่า ครับผม
ก็ก็เกิดผลกระทบขึ้นมาทันทีโดยเฉพาะ
ใช่ ท่องเที่ยว
ง่ายๆคือลองลองไปดูเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
ถ้าคนที่ไปเที่ยวลดน้อยลงเนี่ยก็ไม่ต้องโทษใครเลยเป็นผลมาจากเรื่องนี้แหละ
ครับ ครับผมใช่ครับ
เรื่องแล้วคนที่แถลงเนี่ยคือรองโฆษกของสบคด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่วันนี้ก็เหมือนทางสบคก็ยังออกมาก็เหมือนแบบว่าจะ
เหมือนกับมาแก้เกมเปล่า
แก้เกมนะครับ
อ่าวันนี้คุณหมอ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธสักทีเดียวนะ
ครับ
อ่าแต่ว่า
แต่เขาเปลี่ยนคำว่าไม่ใช่คลัสเตอร์ไง
ครับ ครับผมเป็นอะไรครับ
ไม่ อ่าคุณคุณหมอ
เป็นการติดเชื้อต่อเนื่อง
อ่า
<laughs> เป็นการติดเชื้อต่อเนื่อง
มัน มันมันจะต่างกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้
แต่คนที่แถลงวันนี้คือคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกเมื่อวานรองโฆษกบอกเป็นคลัสเตอร์วันนี้โฆษกบอกว่าไม่ได้เป็นคลัสเตอร์
ใช่
แต่เป็นการติดเชื้อต่อเนื่อง
เชื้อ ต่อเนื่อง
นะฮะติดมาจากตลาดรถไฟมหาชัยยืนยันไม่ใช่คลัสเตอร์รายใหม่นะครับแต่เป็นเพียง
ครับ
ผู้ที่ป่วยแล้วก็เชื่อมโยงจากสมุทรสาครเป็นจากการค้นหาเชิงรุก
ใช่ครับ
เอาแหละจะจะใช้คำว่าอย่างไงก็แล้วแต่แต่ว่า
จะยังไงก็แล้วแต่ ก็มีครับ มีคนติดเชื้อใน ในในพื้นที่ใหม่เกิดขึ้นครับ
ครับ ก็ก็
ครับผม
อ่า ก็อย่าก็ใช้
แล้ว ครับผม
คือจะใช้คำพูดหรือว่าจะแถลงอะไรเนี่ยผมว่ามันต้องคุยกันก่อนนะความจริงอ่ะหรือว่าต้องตกผลึก
อ่อนไหวมากครับ ช่วงนี้อ่อนไหวมากครับผมก็อย่างที่คุณสมชายว่าเศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่ลำบากมาก
ครับ ครับ
พอพูดอะไรแล้วไปกระทบต่อเศรษฐกิจต่ออะไรเนี่ยนี่
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นแพเป็นผลกระทบใหญ่ขึ้นมา เมื่อวานเราพูดเรื่องโควิดอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นร้อนคือเรื่องของวัคซีน
ครับ ครับ
ว่าได้ไม่ได้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาเดือนกุมภา
อ่า ก็ก็ท้ายสุดแล้วคือคุณหมอหนูบอกว่ามาแน่ๆมาแน่ๆ
อ่ายังมายังมาแน่นะครับกุมภาแต่ว่าที่มาแน่ๆคือไทม์ไลน์
นะครับ อ่าไทม์ไลน์ในการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าจะฉีดเดือนไหนใช่ไหม
อ่า มาแล้ว ฉีดหรือเปล่า แต่ว่ามีขั้นตอนมาแล้วว่าจะต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่
อ่า ครับใครที่อาจจะได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็คืออันดับแรกๆก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ครับผม
ที่เป็นด่านหน้าในการไปดูแลไปรักษาผู้ป่วยโควิดนั่นแหละเขามีขั้นตอนออกมาในการฉีดวัคซีนของคนไทยนะครับคือแปดขั้นตอนนะครับแปดขั้นตอนเนี่ยใช้เวลาสามสิบเจ็ดนาทีเท่านั้นอุ้ยสามสิบเจ็ดนาที
ครับผม ใช้เวลา ไม่เท่านั้นนะครับเดี๋ยวนานนะครับสามสิบเจ็ดนาที
สามสิบเจ็ดนาทีผมว่านานนะ
นานครับนานครับ เพราะว่าเราฉีดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยแต่ไข้หวัดไข้หวัด
ฉีดวัคซีนแป๊บเดียวนะ
จะฉีดเสร็จแล้วก็กลับเลยครับเพราะไข้หวัดใหญ่เราฉีดกันมา
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นโรคอุบัติใหม่แล้ววัคซีนก็เป็นวัคซีนแบบภาวะฉุกเฉิน
อืม ดังนั้นต้องมีขั้นตอนนานหน่อยใช่ไหม
นานครับ มีอะไรบ้างครับคุณสมชาย
สามสิบเจ็ดนาทีขั้นตอนที่หนึ่งก็คือลงทะเบียนทำบัตรอันนี้ก็แน่นอนแหละมันต้องลงทะเบียนอยู่แล้วใช่ไหมขั้นตอนที่สองก็คือชั่งน้ำหนักวัดความดันพื้นๆไหม
ครับผม ครับผม พื้นครับพื้นพื้น
แล้วก็ขั้นตอนที่สามคือคัดกรองซักประวัติประเมินความเสี่ยง
อ่า
อ่าขั้นตอนที่สี่ก็คือรอฉีดวัคซีนขั้นตอนที่ห้าก็คือฉีดวัคซีน ขั้นตอนที่หกก็คือพักสังเกตอาการสามสิบนาที
อ่านี่นานอ๋อมานานตอนช่วงนี้
อืม
นะครับ
ตรงนี้เนี่ยตอนที่ช่วงพักสังเกตอาการเนี่ยต้องสแกน ไลน์ Official หมอพร้อมด้วยนะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นไลน์ใหม่ชื่อหมอพร้อมนะฮะ
อ่า ใช่ชื่อหมอพร้อม
ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือจุดตรวจสอบก่อนกลับนะครับเผื่อช่วงที่พักแล้วมีอาการอะไรหรือเปล่าเขาก็ต้องตรวจสอบไงแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่แปดก็คือประเมินผล
ครับผม ครับ
นะครับประเมินผลก็คือว่าถ้าไม่ มีผลข้างเคียงหรือไม่เจออะไรในคนที่ฉีดก็คงกลับบ้านได้
ครับผม
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ต้องผ่านทั้งแปดขั้นตอนนี้
ต้องผ่านตั้งแต่ขั้นตอนนะครับก็
อืม
รัฐบาลก็พยายามทำให้เห็นว่าถึงวัคซีนไม่มาแต่ว่าด้านอื่นๆเนี่ยได้มีการเตรียม
ครับ คือเตรียมความพร้อมไว้แล้ว
เตรียมความพร้อมทุกด้าน
อืม
นะครับผมไม่ใครที่จะโจมตีว่าไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรความจริงก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่าเขาก็มีขั้นตอนออกมาแปดขั้นตอน
คือทุกอย่างพร้อมแล้ว
ถึงแม้จะนานหน่อยสามสิบเจ็ดนาทีแต่ว่าก็เตรียมไว้แหละเพราะว่าเป็นโรคอุบัติใหม่อย่างที่คุณเกี้ยงว่านะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นโรคอุบัติใหม่ครับผมนั่นนะ
อืมก็ อ่าเอาแน่ๆก็คือว่าได้ฉีดชัวร์ๆวัคซีนมาแน่
ชัวร์ๆแต่ มาแน่
ในเดือนนี้
<laughs> ครับผม
แต่ว่าคงไม่ได้ฉีดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เหมือนกับที่มีข่าวก่อนหน้านี้
ครับผมคงไม่ทันแล้วครับ
ส่วนจะฉีดวันไหนเดี๋ยวก็คงแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะแต่อย่างคุณเกี้ยงคงยังไม่ได้ฉีดหรอก
ครับผมได้ครับ ครับผม
เพราะว่าไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ไง
อ๋อครับผมได้ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับผม
เอาเราไปเรื่องที่อยู่ในความสนใจที่คุณเกี้ยงเตรียมมาดีกว่า
ครับผม ครับผม ก็เรื่องที่อ่าเป็นมาตรการเยียวยานะครับที่คนรอคอยนะครับล่าสุดยังไม่ได้มีผลก็คือมาตราสามสิบสามเรารักกันโครงการม
ครับ ครับ
สามสามเรารักกันไม่ใช่มาตรา
ชื่อน่ารักนะฮะ
ชื่อน่ารักครับมสามสามเรารักกัน
ครับ
นะครับก็เหมือนรัฐบาลอยากให้ประชาชนรักนะฮะ
ก็คืออยากให้คนที่ทำงานในระบบประกันสังคมรักไงเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะไง
อ่า สังคมเนี่ยรักนะฮะ โอ้โดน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 เยอะครับทัวร์ลงเยอะก็ ก็คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็ไปได้ไปได้เปิดเผยไทม์ไลน์ของโครงการนี้นะครับแม้ว่ายังไม่ได้เข้าครม.นะครับจะเข้าครม.เนี่ยคือวัน
ครับ เนี่ยเขาเตรียมพร้อมไง
อ่าเตรียมพร้อม
ก็มีความต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าเออทำอะไรไม่มีการเตรียมข้อมูล
ครับผม อ่ามาหาว่าใช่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 ไม่มีข้อมูล
ถึงแม้จะไม่เข้าครม.
อ่าผมเออผมก็งงอ่าเตรียมพร้อมพอจะเข้าครม.สัปดาห์หน้านะครับคือสัปดาห์วัน
แต่ก็เตรียมพร้อมแล้ว ผม ผมฟังคุณเกี้ยงอ่ะพูดเรื่องนี้มาสามสัปดาห์แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ผม
เตรียมพร้อมนานนะรัฐมนตรีแรงงานคนนี้
ว่าเตรียมพร้อมนาน นะครับผมก็คือมาตราสามสามเนี่ยก็คือว่าก็เคาะมาแล้วนะครับคือแจกคนละ สี่พัน นะครับผมรายละเอียดมีหมดเลยนะครับว่า
ครับ
ผู้เงื่อนไขคนที่จะได้ สี่พัน นะครับก็คือหนึ่งต้องเป็นสัญชาติไทย
ครับ
เพราะว่าในมาตราสามสามเนี่ยมีแรงงานต่างแรงงานเพื่อนบ้านด้วย
เพื่อนบ้านเขามาทำงานด้วยแล้วเขาก็เสียเงินเข้าระบบประกันด้วยใช่ไหมแต่ว่าเขาจะไม่ได้
ด้วยใช่ครับ ใช่ อ่ะใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ครับต้องเป็นสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ
ในส่วนนี้ ครับ
แล้วก็ต้องเป็นผู้ประกันมาตรามาตราสามสิบสามเท่านั้นมาตราอื่นไม่ได้นะครับผม
อืม
อ่าไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราพูดเยอะแล้วบัตรคนจนอ่ะ
ครับ บัตรคนจนไม่ได้
เพราะว่าได้ไปแล้วกำลังได้อยู่
อืม ครับเขาก็มีการเติมเงินให้ตลอดอยู่แล้ว
นะครับ ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่แล้วได้สามพันห้าสองเดือนได้อยู่ตอนนี้ก็ได้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าอันที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเงินฝากเกินห้าแสนอ่าคุณสมชายอาจจะไม่ผ่านข้อนี้นะครับผมว่า
พอมีหนี้เยอะ
เพราะ ไม่ใช่ครับมีเงินฝากเกินห้าแสน
อ๋อมีเงินมีเงินฝากเยอะอ๋อ
ครับเงินฝากนี้ก็ชี้แจงนิดนึงว่าเป็นเงินฝากที่เป็นเงินฝากประจำ
ครับ
กับเงินฝากออมทรัพย์ที่นับจากบัญชีเงินฝากประจำของออมทรัพย์จาก
ของทุกธนาคารรวมกัน
ทุกธนาคารเท่านั้นนะครับเรื่องคุณมีสลากออมทรัพย์มีหลักทรัพย์อะไรในคุณไม่ต้องกังวลนะฮะคุณมีหลักทรัพย์อันนี้เขาเขาอนุโลมให้ถึงว่าคุณจะมีเกินห้าแสนเขาอนุโลมให้เขาไม่เขาไม่นับ
มี ผม สมมุติว่าผมมีเงินหนึ่งล้านไปซื้อลงทุนในตลาดหุ้นอย่างเงี้ยหนึ่งล้านบาท
อ่าไม่นับครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะไป สแกนแค่แค่บัญชีเงินฝากออมทรัพย์กับบัญชีเงินฝากประจำในสถาบันในแบงก์อ่ะครับผม
ครับ สมมุติว่าใครมีแบงก์มีบัญชีเงินฝากอยู่ห้าธนาคารสมมุติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ธนาคารนี้ห้า ห้าพันธนาคารนี้สองหมื่นสามหมื่นแต่รวมกันทั้งห้าธนาคารเนี่ย
ใช่ ครับผม
เน็ตเน็ตเนี่ยต้องไม่ถึง สี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยได้ไหม
ได้ครับ
เพราะไม่ถึงห้าแสน
ไม่ถึงห้าแสนได้ครับ
อ๋อเอาตัวเลข net net คือที่ห้าแสนบาท
ที่ห้าแสนบาทครับ
ครับ
ครับผมก็ตามนี้นะครับก็คือว่าตามเงื่อนไขนี้นะครับก็จะทำให้ผู้ประกันตนเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนเราก็พูดย้ำมาตลอดสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสักเก้าล้านสามแสนคน
เก้าล้านสามแสนสแกนออกมาแล้ว
ครับที่จะได้เงิน สี่พัน บาทนี้นะครับ
ตอนนี้เขามีตัวเลขแล้วเหรอฮะได้ได้
เขามีหมดแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าครม.ครับผม
อย่างอย่างเราจะผ่านไหมถ้าถ้าพูดแบบนี้แล้วอ่ะสมมติว่าตัดเรื่องเงินฝากห้า
ผ่านครับ
ห้าห้าแสนไปเนี่ย
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เพราะว่าเขาหลักๆคือเงินฝากห้าแสนอย่างเดียว
ใช่ครับอ่าถ้าหลักๆถ้าเราตัดห้าแสนมาเนี่ยเราผ่าน
ครับ
ครับผมนะครับผม
อะไรอีกอย่างหนึ่งเขาถามกันมาอย่างเช่น รู้ว่าจะเข้าครม.เนี่ยคนที่มีเงินฝากเกินห้าแสนไปถอนเงินวันเนี้ย อ่ะผมไปถอนเงินออกมาเพื่อ เรื่องยังไม่เข้าครม.อ่ะ
อ๋ออันนี้ค่ะเขาจะนับเงินฝากอ่าเขาจะมีตัดลาย
ครับเขามีกำหนดเวลาเหรอฮะ
ครับเขามีกำหนดเวลา
อ๋อ
เขาอ่าอ่าล่าสุดอย่างโครงการเราชนะเนี่ยเขาตัดสามสิบเอ็ดธันวาปีหกสาม
อ๋อครับ
ครับผม
อืมอันนี้ก็คงไม่ต่างกันถ้าอย่างนั้นแต่เขายังไม่บอกใช่ไหมว่าตัดตอนไหน
ครับผม อันนี้คงคงไม่ต่างกัน อย่ายังไม่บอกครับแต่ว่าเขาก็พยายามจะให้อัปเดตที่สุด
อ๋อ ครับ
ครับผมก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่คุณสมชัยว่าอาจจะมาตัดสามสิบเอ็ดมกราไหมหรือว่ากุมภาไหมเพราะว่าระบบแบงก์ตัดเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเหมือนกันเพราะคนคนจำนวนมันเยอะ
ครับ คนคิดแบบนี้มีเหมือนกันไงว่าจะถอนเงินเพื่อเอาไปเอาไปเก็บอะไรไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผม ใช่ครับ ครับผมอ่าครับอันนั้นก็คือเงื่อนไขมีเก้าล้านสามแสนคนครับแต่นี้ที่สำคัญที่สุดก็คือไทม์ไลน์นะครับของการที่จะได้เงิน
ครับ
นะครับผม ก็ไทม์ไลน์ก็ออกมามาชัดเจนแล้วนะครับว่าหนึ่ง ไม่ได้คุณต้องไปลงทะเบียนนะครับที่เว็บไซต์ม.สามสามเรารักกันนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ครับ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ครับผมจะเข้าครม.วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ครับ
นะครับผมก็จะเริ่มลงทะเบียนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
วันนี้วันที่เก้าวันอังคารหน้าเข้าครม.
ใช่ถูกต้องครับวันที่
และวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ต้องไปลงทะเบียน
ถูกต้องครับถูกถูกต้องยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดมีนานะครับลงทะเบียนนะครับ
ถ้าไม่ลงทะเบียนตัวเองตัวเองคิดว่าตัวเองมีคนละครึ่งอยู่แล้วเนี่ยจะเข้าอัตโนมัติไม่มีนะ
ไม่ได้ไม่ ไม่มีครับถ้าตามเงื่อนไขที่คุณสุชาติบอกตอนนี้ไม่มีเหมือนว่าทุกคนต้องไปลงทะเบียนนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
สองก็คือ ช่วงนี้ก็เป็นหลังจากวันที่เจ็ดเนี่ยแปดถึงสิบสี่แล้วเขาก็จะตรวจสอบเอาข้อมูลเราไปกรอง
อืม
นะครับว่าผ่านหรือเปล่า หลังจากนั้นก็คือวันที่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาก็จะมี อ่าเราก็ต้องติดตั้งกระเป๋าแอปพลิเคชัน
ครับ
นะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราได้ไหมถ้าเราได้เราก็ต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน
อ๋อครับ
นะครับวงเงินเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน บาท
ครับครั้งแรก
ซอยเป็นสี่ครั้ง
ครับ
สี่พัน สี่สัปดาห์
หนึ่งพัน บาทแรกได้ได้วันที่เท่าไหร่อย่างที่เราบอกแฟนเพจเราไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าช้าหน่อยแต่ชัวร์เนี่ย
ครับผม ครับ อ่า หนึ่งพัน บาทแรกคือได้วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
โน ยี่สิบสองมีนาคมครับ
โอ้โห โอ้ยเงินพันทำไมให้ให้ยี่สิบสองมีนาคม
ผมก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยพอเข้าคอรอมอเนี่ยผมว่าโดนโดนโดนทัวร์ลงอย่างแน่นอน
แต่ชัวร์อ่าคุณสุชาติเป็นคนพูดเองใช่ไหม
ใช่ครับคุณสุชาติเป็นคนพูดเองครับแล้วก็
ครับ
รายละเอียดต่างๆนี่ก็อยู่เว็บไซต์ในสำนักข่าวไทยสำนักสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นสำนักข่าวเป็นทางการของรัฐบาล
อืม ครับ
นะครับผมก็เงินก็จะได้งวดแรกวันที่ยี่สิบสองมีนาคมยี่สิบเก้ามีนาคม
ครับ
เลยไปจนถึงห้าเมษายน
อืม
ไปจนถึงสิบสองเมษายน
งวดสุดท้าย
สิบสองเมษายน
ก่อนสงกรานต์หนึ่งวัน
หนึ่งวันนะครับผม
ได้เงิน สี่พันที่สี่
พันที่สี่
โอ้โห
คุณสมใจรอไหวไหมครับ
มันก็ต้องรอแหละถ้าอย่างนี้ถ้ากำหนดมาอย่างนี้แล้วอ่ะแต่มันมีคำถามมาว่าทำไมต้องยี่สิบสองมีนาคม
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละครับผมก็เนี่ยผมว่าเนี่ยยังยังเป็นสิ่งที่ยังไม่เข้าครม.นะครับ
ครับ
เนี่ยผมว่าระหว่างเนี้ยก็คนก็ผมเท่าที่ตรวจดูคอมเมนต์เนี่ยก็คนก็บ่นมากนะโอ้โหมันไปไกลเหลือเกินนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสองกุมภานี่แหมยังพอคุยกันนะ
นั่นน่ะสิในเมื่อมีเงินแล้วเข้าครม.แล้ว
มีเงินแล้วเข้าครม.แล้วก็รู้เลยนะครับว่าต้องจ่าย เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคนนะครับจะใช้งบประมาณเนี่ยสาม สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านหนึ่ง
ครับตัวเลขกลมๆก็คือ
สามหมื่น
สามหมื่นเจ็ดพันล้าน
เจ็ดพันล้านนะครับอ่าครับผม
ให้กับม.สามสาม
ให้กับมสามสามก็ใช้จากเงินกู้
แต่ อ่า
นะครับผมครับผม
ในเมื่อจำนวนตัวเลขที่แน่นอนแล้ว เลื่อนขยับขึ้นมานิดหนึ่งไม่ได้เหรอฮะ
ครับผม เออเรื่อง
หรือเขากลัวเขากลัวว่าผมจะใช้หมดก่อนหมดเร็ว
นั่นนั่นน่ะสิครับผมก็โอ้โหเห็นผมอ่าผมเห็นข่าวนี้ผมก็โหยังเห็นเห็นใจนะครับ
ครับ
ไม่รู้เห็นใจตัวเองด้วยหรือเปล่า <laughs> ครับผมและที่มันมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับคุณสมชายก็คือว่าอ่าอันนี้ก็มีอ่ามีการให้ทบทวนสิทธินะ
ครับ
เหมือนว่าถ้าลงทะเบียนรอบแรกไปแล้วไม่ได้นะครับคุณสมชายไปลงทบทวนสิทธิ์ได้นะ
อ่า ในเวอร์ไวเว็บ
มสามสามเรารักกัน
เรารักกันเหมือนเดิมนี่แหละ
เหมือนเดิมนะครับในวันที่สิบห้าถึงยี่สิบแปดมีนา
อ๋อ
ครับผม
สิบห้าถึงยี่สิบโอ้เดือนมีนาอีกแล้วเหรอ
อันนี้มีได้นะครับสิบห้าถึงยี่สิบแปดมีนานะครับ
อ๋ออ๋อครับ
และรัฐบาลตรวจสอบข้อมูลภายในยี่สิบเก้าถึงสี่เมษาย
โอ้โหไปอีกเดือนนึงเลย
น ไปอีกเดือนหนึ่งโอ้โหนะครับผม
โอ้ แล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย
เงินงวดแรก ให้สองครั้ง วันที่ห้ากับวันที่สิบสองเมษายนสงกรานต์เหมือนกัน
โอ้โหอ๋อนี่คือ
แต่ได้ครั้ง
รอบเก็บตกนะ
รอบเก็บตกจะได้ให้ได้สองครั้งครั้งละสองพัน
อืมอืมอืมครับครับครับ
ครับผม
ก็
วงเงินนี้ก็จะใช้ได้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาเหมือนโครงการเราชนะ นะครับผมประเด็นนี้ก็คือเอ่อก็ยังเป็นที่ว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ครับ
ก็ เอาถ้าเราจะให้เราออกวิเคราะห์หรือให้ความเห็นเนี่ยว่ามสามสามเรารักกันเนี่ย
ครับ
ผมว่า ไม่มีใครรักรัฐบาลนะครับอย่างนี้ จริงๆเพราะว่า
แหมก็บอกเราบอกแล้วไงช้าแต่ชัวร์น่ะ
ครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือเงินเนี่ยจ่ายช้ามาก
ครับช้ากว่าทุกๆโครงการเลยนะถ้าดูใช่ไหม
นะครับผม ช้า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 กว่าทุกโครงการแล้วก็ คนที่อยู่ในมาตราสามสามเนี่ยก็บ่นมาตลอดว่าไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลย
ครับ ครับ
นะการได้รับความช่วยเหลือทั้งทีก็น่า
น่าจะได้เร็วหน่อย
น่าจะได้เร็วหรือว่า
แต่นี่กลับปรากฏว่าช้าที่สุด
ช้าแล้วก็ช้าแบบว่าไม่อย่างที่คุณสมชายพยายามถามผมว่าช้าเพราะอะไร
อืม
ไม่มีไม่มีคำตอบ
ถ้าให้ผมวิเคราะห์หรือว่าคาดเดาเอาเขาอาจจะเห็นว่าเรามีเงินเดือนอยู่แล้วมั้ง
ครับผม ครับผมก็มีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลพยายามจะใช้วิธีการที่จะค่อยๆหยอดเงินหยอดเงินไป
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลก็เหลือเงินน้อยก็พยายามจะเลี้ยงเศรษฐกิจไปโดยการที่ไม่หยอดเงินลงไปตูมเดียวทยอยแต่จริงๆมันเป็นทุก
ครับ อืมทยอยหยอดแต่ความจริงมันเป็นเงินที่เราควรจะได้มันก็
ควรจะได้อยู่แล้วครับก็มี
ก็ให้มันเร็วๆหน่อยก็ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ใช่ครับก็มีคนมองอย่างนั้นครับผม ครับผมอีกโครงการหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของเราก็คือโครงการเราชนะนะครับ
ครับ
กลุ่มแรกก็ได้ไปแล้วนะครับผม กลุ่มที่กลุ่มที่สองก็ตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะครับมีการลงทะเบียน
ครับ
สิบล้านคน
อืม
นะครับผมสิบล้านคนนะครับแล้วก็ มีการลงทะเบียนสิบล้านคนกลุ่มอ่าขอโทษนะครับกลุ่มแรกเนี่ยนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยได้ไปแล้ว นะครับผู้บัตรคนจน สิบสามจุดสี่
ครับ
ล้าน สิบสามจุดแปด ล้านคน สิบสี่ ล้านคนนะครับผม
อืม
กลุ่มที่สองนะครับคนที่มีแอปกระเป๋าตังค์นะครับ
ครับ
ก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านคนก็ผ่าน สิบแปด ล้านคน ตอนนี้ก็ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์อยู่
ครับ
นะครับคนที่อกหัก ก็มีคนมายื่นทบทวนสิทธิ์ประมาณ สามแสน คนล่าสุดนะครับก็ไม่เยอะ
อืม
นะครับผม
<coughs> ครับ
แล้วก็กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สามก็ เริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับ
อืม
ก็มีการลงทะเบียนมาแล้วมีผู้ผ่านสิทธิ์ไปกลุ่มแรกละ
ครับ
ห้าล้านกว่าคน นะครับล่าสุดเนี่ยกระทรวงคลังก็บอกมาว่าการทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะจะซอยเป็นสองครั้ง
อืม
นะครับจะตัดเป็นสองรอบก็คือ
ครับ
เดิมเนี่ยก็คือมันกำหนดเดิมเนี่ยก็เป็นแปดกุมภาถึงแปดมีนาอยู่แล้วว่าให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แต่ว่า เพื่อทำให้เกิดความกระชับมากขึ้นกระทรวงคลังก็เลยตัดเป็นสองช่วง คือช่วงแรกคือวันที่แปดถึงยี่สิบเอ็ดกุมภา
ครับ
แต่ตัดช่วงนี้มาช่วงหนึ่ง ว่าผู้ที่ทบทวนสิทธิ์ในช่วงนี้ลงทะเบียนในช่วงนี้จะจะผ่านไหมถ้าผ่านก็จะได้โอนเงินเข้าไป
อืม
นะครับผมและอีกช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงยี่สิบสองถึงแปด ยี่สิบสองกุมภาถึงแปดมีนา นะครับผมถ้าผ่านก็จะได้เงินวันที่สิบเก้ามีนา
อืมครับ
พูดง่ายๆคือตัดสองช่วงเพื่อที่จะ ประมวลผลข้อมูลไม่นั้นมันจะไม่มีเวลามันจะ การประมวลผลจะไม่แน่นอน
ครับ
นะครับผม
รายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ PostToday
ใช่ครับ
นะครับข่าวต่างๆเราก็เอามานำเสนอเพื่อให้แฟนเพจของเราหรือคนที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าให้ชัวร์ๆอะไรเนี่ยเข้าไปดูในในหัวข้อข่าวต่างๆได้นะครับ
ใช่ครับในที่เราพูดอยู่ก็มีไทม์ไลน์ให้ดูอยู่นะครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ นั่นก็คือ
ดูย้อนหลังได้
นั่นก็คือหลาย ๆ เรื่องที่เรานำมาพูดคุยในวันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะจากกันนะครับก็เขาเขาบอกว่าทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยเขาก็มีโครงการดีๆนะ
ครับ
นะครับนี่เราเอามาประชาสัมพันธ์ให้นะครับก็คือว่าทางคุณฉัตรชัยศิริไลนะฮะกรรมการผู้จัดการของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็บอกว่าธอสมีโครงการมอบอังเปาด้วยส่วนลดพิเศษ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะครับผม
นะครับจากราคาปิดประมูลบ้านมือสอง
ใช่ครับ
สภาพดี
ใช่ครับ
คุ้มราคาเขาก็มีทั่วประเทศนะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าใครอยากรู้หรืออยากเข้าไปประมูลบ้านที่เป็นบ้านของโครงการต่างๆที่อยู่ในในกรุงเทพในปริมณฑลหรือในจังหวัดต่างๆเนี่ย
ครับผม ครับผม
เข้าไปดูได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ จี เอช Bank Smart เอ็น พี เอ
อ่าฮะ เอ็นพีเอใช่ครับสินทรัพย์วางการขาย
ใช่ไหมฮะ นะฮะก็มีบ้านมือสองจากทั่วประเทศรวม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายการเลยนะ
ครับเลขสวย
เอามาออกประมูล
ใช่ครับ
นะครับให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบสองเที่ยงถึงบ่ายโมงนั่นแหละ
เที่ยง ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวเอง
ชั่วโมงเดียว
เรียกว่านาทีทองเลยนะ
นาทีทองใช่
เข้าไปดูผ่านแอปได้ก็มี มีส่วนลดมากมายเลย
ใช่
ทำเลดีๆทั้งนั้นเลยทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดนะครับ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ย
ใช่ครับ
เข้าไปดูผ่านแอปพลิเคชัน
อันนี้
จี เอช Bank Smart
ใช่ครับ อันเนี้ยที่บอกว่าเขาให้อั่งเปาลดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็หมายความว่า อ่า บ้านเนี่ยเวลาประมูลมือสองเนี่ย
ครับ
ร้อยบาทเนี่ยเขาจะเริ่มประมูลกันที่ประมาณสักสี่สิบบาท
อืม
ราคาเริ่มต้นสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับแล้วก็ประมูลราคาจะขึ้นเรื่อย
นะครับ ประมูลไปครับ ใช่ราคาขึ้นเรื่อยๆแต่ราคาก็จะไม่สูงมากนะครับผมถ้าสมมติว่าคุณสมชายเนี่ยไป
ๆครับ
คุณสมชายประมูลนะฮะไปได้ที่บ้านสมมติบ้านเนี่ยมูลค่าร้อยบาทคุณสมชายประมูลได้ เจ็ดสิบบาท
อืม
นะครับพอคุณสมชายชนะเนี่ยคุณสมชายเอาเจ็ดสิบบาทนะจะได้ส่วนลด
ครับ ไปได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ส่วนลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาปิดของราคาที่เราประมูลได้
คือประมูลได้ใน ประมูลได้ในราคาปิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็เอามาลดอีก
เขา
สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ
ลดอีกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอั่งเปาตรุษจีนนะครับยังไม่รวมกับดอกเบี้ยถูก
โอ้ดีเลย ครับ
ธรรมเนียมการโอนอะไรครับ
อืม
อ่าต้องรีบประมูลนะครับผมลองดูทสเนี่ยเขาไหลเขาเขาใช้กิมมิกนี้มาหลายครั้งแล้วในการ
คือหลายครั้งที่เปิดประมูลก็มีคนเข้าไปประมูลกันเยอะใช่ไหม
แล้วก็ใช้เวลาสั้น
ไอ้นี่เป็นบ้านที่เอ่อเขาไปก่อสร้างแล้ว
ๆอ่าบ้านที่อยู่หลุดจำนองถูกต้องครับแล้วก็เขาก็ดูแลพยายามดูแล
อาจจะหลุดจำนองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครับ
ดูแลทรัพย์ที่เอามาเนี่ยเป็นทรัพย์ที่ดีมีคุณภาพ
อืมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแห่งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดเนี่ยก็คือใครอยากรู้หรือว่าใครอยากมีบ้านจังหวัดไหนก็เข้าไปดูรายละเอียดก็แล้วกันนะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ก็เขาก็จะมีให้อยู่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเรารายการ
ครับผม
Big Talk Big Story นะครับผมกับคุณเกียรติศักดิ์ลาแฟนเพจไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็หลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับด่ารัฐบาลบ้างชมรัฐบาลบ้างแล้วก็ไม่ไม่ว่ากันนะฮะ
ครับผม ครับผม <laughs> ครับผม
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแบบนี้วันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
เนี่ย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story